ขอประชาสัมพันธ์ สงขลาค่ะ คุณคณิษฐาบุญราชค่ะ ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาได้กรุณากล่าวรายงาน
พิจารณาแนวทางการช่วยเหลือผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์ที่ 28 มิถุนายน จนถึงวันที่ 7 กรกฎาคม สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เนื่องในวโร
การรัตนบรรเลง เด็กหญิงดารุณีแก้ว
โอเค เลี้ยวมาเลยฮะเลี้ยวเลยไม่ต้องรอรอมาเลย
เด็กหญิงพัชราภาเกษรา
เข้ามาเลยค่ะ
เด็กชายต่อศักดิ์บุญประเสริฐ
ไป
เด็กหญิงมาริสามาริพันธ์ปันสุโข นายภาสกรคล้ายอุดม เด็กหญิงจิรพันธ์เมืองมูลคุณ เด็กหญิงซาพิเราะมีศักดิ์
ไม่ใช่เงินผมเงินกัน
วดีอีชโรธ เด็กหญิงนันทิชาสัง
ให้ได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีคุณภาพชีวิตที่โดยมีหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกกลุ่มเป้าหมายดังนี้ เป็น
เด็กหญิงสโรชาจันหอม เด็กหญิงปภาวีหวังรุ กุล เด็กชายรัชชานนท์เสถียรรัง เด็กชายอภิวัฒน์แซ่ทำความเคารพท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดินออกทางด้านขวา
นายอำเภอท่านกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจึงขอให้ท่านทั้งหลายนั้นได้รับรู้รับทราบไว้ด้วย และ ใช้สำหรับผู้ที่พิการผู้สูงอายุ
ต้องขออนุญาตน้องๆว่ากระฉับกระเฉงกันนิดนึงนะคะในการที่จะ